รวม ห้า ประโยคเด็ดๆ จากหมากปริญถึงคิมเบอร์ลี่ ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรจะมีคนเดียวบนโลกนะคะ ประโยชน์เด็ดๆ ชับหัวใจ หมากเป็นผู้ชายอบอุ่นและตื่นเต้นสุดๆค่ะ เพราะวันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนแล้วคู่รักมาราร้อนอย่างคิมเบอร์ลี่และหมากปริญก็จูงมือซานที่สู่วิวาห์โดยทั้งสองคู่นั้นก็เลือกที่จัดงานที่ประเทศอิตาลีเพื่อจะมีเพื่อนๆและคนสนิทที่มาร่วมกันส่วนตัว และวันนี้เราจะมีทีมงานที่คอนเซนที่ได้รวบรวมประโยชน์นี้เด็ดๆถึงหูชัดหัวใจของหมากถึงคิมเบอร์ลี่มาให้ได้อ่านกันว่าเฮฟินด้วยกันบอกว่าเลยว่าหวานมดต่อยสุดๆเลยค่ะ โดยหมากนั้นก็ได้เคยพูดเอาไว้ว่าน้องไม่ชอบล้างจานเพราะเขาทำเล็บเลยเราเลยต้องรับหน้าที่นี่แหละเราก็ยินดีมากค่ะ เขาเหมือนคุณแม่พระของผมเลยค่ะ เขาทำได้ให้ผมเป็นคนดีขึ้น และภาพในอนาคตของผมก็จะมีคิมเบอร์ลี่และผมก็มีลูกและมีบ้านทั้งหมดใช้ชีวิตและสมบัติและนำค่าผมเจอแล้วก็คือคิมเบอร์ลี่ ผมก็เสียผู้หญิงคนนี้ไปไม่ได้ ผมยอมเปลี่ยนตัวเองและเพื่อผู้หญิงคนนี้